เรา เราขอเป็นไอ้ซอมบี้แล้วกัน โอ้ยเหี้ยเอ้ย เออซอมบี้ยักษ์ตายแล้ว คราวนี้เราเป็น skeleton เราเป็น skeleton กันคราวนี้
เราเป็นเรือฮัก
นะครับ
เราเป็นเรือฮัก
นั่นกูเป็นไอรอนแมน
ไอ้บัวเราลงพักนะ เราลงพัก เราเป็นเรือฮัก
เราเป็น skeleton
เราเป็นเรือฮัก เราเป็นเรือฮักไหม
นะครับอิสเดต มันบอกว่า The Hulk Call
เป็นเรือไทย
เออ Headshot
ไปโดนสกิล
อย่างแรกโหดๆไม่ตัง แบบแม่งตายหากันหมดอะ จะได้ไปยาก เราคือนักรบมังกร อ่าอ่าอ่า เราคือนักรบมังกร
เออ เปิดแล้ว
โลกตะแคงแล้วอ่ะ
ไม้ครับมีรถไฟด้วยเหรอวะ
<laughs> คืออะไร
คิปเปอร์อยู่เราเลย
เราคือเจ้าชาย เราคือเจ้าชาย มึงเพิ่งรู้เหรอว่ามึงต้องหนีสัตว์ เฮ้ยเฮฟวี่ขอแซนด์วิชหน่อยเดเฮฟวี่ขอแซนด์วิชหน่อย ขอแซนด์วิชหน่อย ขอแซนด์วิช อ้า น้ำมันเปล่า ไอ้เหี้ยเกียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรื่องของนะครับ
เปิด sniper เลยตัง
เราจะมี งานมา ไหนอ่ะ เราจะ เราเป็นคลิป เออ ตัวอะไรอ่ะแตนแตน
ใส่กับแทนไอ้เหี้ยเกียน
เราเราเราเล่นไปครับเดี๋ยวเราไปช่วยในสร้างบ้าน เราเล่นเลย เล่นไป
เนี่ยตาย
เราเรามาช่วยนายเราเราอยู่ข้างหลังนาย
ไอ้สัสกูกำลังจะเอาเลย เรากำลังจะเก็บเลยบ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อ่า
มึงไม่ให้แซนด์วิชกู
นายไม่ ตาย เออโอ้ยไปลงกัน ตายแล้ว ที่มานี่หรือเรา ไหนอะไอ้ เรา ช่วยเราหน่อย ทำไมเราย่องย่องอย่างนี้วะ
อุ้ยมีอุ้ยด้วยไอ้สัส
ทำไมเขาทำไมเขาย่อง
ฮะ
เขาดิ
ไหน เพราะว่าเองไอ้ได้ของขวัญไงเขาก็ได้ แต่จะช้าแต่ตอนเขาเป็นไปเลย
เอ้ย มาเรามาเล่นด้วยกันเรามา เราเป็นศัตรูกัน
เป็นซอมบี้สินะ นั่นกูคือซอมบี้อ่ะ นั่นกูคือซอมบี้อ่ะบอกมันดิไอ้บดกูคือซอมบี้ มาถึงกูล้มควายได้ตัวหนึ่งเลย ยังไม่เลย ตีลังกาไอ้เหี้ย พี่แบกกันใส่แล้วเดี๋ยวไม่ใช่พี่ตีลังกา
ที่หักหลังที่หัก ที่หักหลัง
กูได้ครับ
เดี๋ยวเราสร้างไปนะ
บอกไม่ขอโทษไอ้ไพโรขอโทษ
ซึ่งนี่เราเดี๋ยวเราสร้างไปนรก
สร้างทีเรื่อง
ใช่ เริ่มเริ่ม เริ่มลงมาหาเราหน่อยดิเราเราจะพาไปนรก มาหาเราเราเราพาไปนรก
<laughs> หนังรถของเสียอยู่ข้างล่าง
เอา เราจะพาไปนรกเนี่ยเนี่ย
ก็ไม่เล่นละ
เอาวิ่งมาเร็วๆเราพาไปนรก
<laughs> ไม่ดี
เรื่องอะไรจะมาเนี่ยเราพาไปนรก เอาไปไหน มา เราพาไปนรก
ไปลงมาไม่เห็นก็วิ่ง
จะไปนรกแล้วอ่ะก็จะกำลังจะไปนรกแล้วทำไมไปอ่ะ
มึงจะไปหรือจะไปวะเนี่ย ไอ้สัส
อุ้ยยายายา
ก็เองเป็นซอมบี้อ่ะ เชฟบี้ไม่เป็นมิตรเลยแต่
นายนายก็ต้องเปิด สาร ใช่ ไม่ได้ย่อง ไม่ได้
เอาเวนไม่ใช่เวนวันนี้ที่ตายกูไม่ใช่เวนวันนี้ เออ ไม่ซอมบี้ตายหมดเลย ตังโอ้โหหมด เขี่ย
ขาแม่ขาแม่ฮ่า
เออลืมไปว่าทำอย่างนั้นได้ กูลืม
ไอ้พึ่งไป เอาหน้า
เฮ้ยโง่
อุ้ยกอง
มันลอยดิแต่โง่อย่าปื้ม
ไอ้อ้วนจะยิงดิวะเราเรา ตรงตานายมันอยู่บนเสาตรงกลางนายมอง ยิงไปกันอยู่ ตัว กลาง
อ๋อไอเชียเนี่ย
นั่นแหละ มัน ตานาย
ถ้าเด็กคือ มึงตายมึงตายเออมันทำไม่ตายก็คือ
จำได้ นี่ห้า ครับ ใช้พลังไหม ใช้พลัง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  หายไปแล้ว จำได้
เขาอยู่นี่เขาอยู่ข้างบนหอคอยเนี่ย
จำได้ยังไง
เฮ้ยมันสร้างมันสร้างแลนด์มาร์ค
ดูก็จำ
แป๊บนึงดิ
นี่ดูใช้พลัง เนี่ยใช้พลังเขาเลย
ไหนอะ
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่าง นั่นแหละ จำ
เรือเขาจำได้งอ